สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสายด่วนสุขภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับดิฉันฮอนชาทินีบุญยบลค่ะ
และดิฉันมณีวรรณกิจเจริญค่ะ
ค่ะวันเสาร์แบบนี้นะคะพี่แอปเปิลจะได้พบกับเราทั้งสองคนเลยนะคะ
อืม
จะมาให้ความรู้รวมถึงเกร็ดเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอย่างเช่นเคยเลยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะน้องฮอนค่ะและที่สำคัญค่ะกิจกรรมดีๆนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพค่ะเราก็ยังมีมาให้ผู้ชมได้ชมกันเหมือนเช่นเคยทุกๆสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้โหแต่ว่าในวันนี้ค่ะพิเศษจริงๆเลยค่ะพี่แอปเปิลเพราะว่าเรียกได้ว่ามาเอาใจนะสำหรับคนที่แบบว่าชอบดูดวงนะหรือว่าชอบเช็คดวงชะตาราศีของตัวเองว่าเอ๊ะเราเนี่ยเกิดในราศีนี้แล้วจะมีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร
อืม
นอกจากที่เราจะมาได้ทราบนะคะพี่แอปเปิลว่าราศีของเราเนี่ยจะมีลักษณะเป็นอย่างไรแล้ว
ค่ะ
วันนี้ค่ะฮอนจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเติมเสน่ห์ให้สวยค่ะ พร้อมทั้งบุคลิกภาพแล้วก็สุขภาพที่ดีด้วยกับแต่ละราศีนั่นเอง
อุ้ยตายแล้วฟังแล้วน่าสนใจเลยค่ะก็เลยอยากจะรู้แล้วค่ะว่าราศีของคุณพี่เนี่ยต้องเสริมบุคลิกยังไงคะน้องฮอนค่ะให้สวยและดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้าเอ
ใช่เขามีการดูแลแม้แม้กระทั่งในเรื่องของการแต่งหน้าด้วยนะ
อ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการกินอาหารการกินว่าเราควรจะต้องเลือกทานแบบไหน
อืม ค่ะ
เพราะว่าอย่างแต่ละราศีนะคะ ก็จะมีจุดอ่อนหรือว่าจุดบกพร่องเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยเออ
เออพูดอย่างนี้
งานนี้เรียกได้ว่าดีจริงๆนะจัดเออ
น่าสนใจแล้วอะ
ใช่เพราะว่าจัดขึ้นนะคะโดย Life Center นั่นเองเขาก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้บ่อยๆเลย แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนนะคะ โดยมีวิทยากรนะชื่อคุณหมวยเก่งมากๆเลยพูดจาแบบว่าน่าสนใจน่าฟังนะแต่ละราศีเนี่ยก็มาจากทาง
อืม ค่ะ
Slim Up Center นั่นเอง
แหมพูดซะขนาดนี้แล้วค่ะน้องฮอนค่ะเรียกน้ำย่อยพี่แอปเปิลซะขนาดนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พี่ว่าเราไปชมกันดีกว่าไหมคะว่ามีภาพกิจกรรมอะไรกันบ้างอืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมงานในวันนั้นกันก่อนเลยค่ะ ค่ะ โอ้โห ก็เห็นคนเข้ามาร่วมงานนะคะ กับ Life Center นี่เยอะแยะเลยนะ
ใช่ค่ะน่าสนใจมากกิจกรรมเขาดีนะดูดี่มากค่ะพอไปงานนี้ปุ๊บนะนอกจากจะรู้แล้วว่าราศีของตัวเองนะคะต้องแต่งตัวต้องทำอย่างไรให้ดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วเนี่ยอย่างอื่นก็ยังมีอีกใช่ไหมคะน้องฮอนคะ
อืม ใช ค่ะ อืม ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันเลยดีกว่า
อืม
เพราะว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมนะคงจะอยากทราบแล้วแหละว่าราศีของตัวเองเนี่ยจะต้องมีการดูแลรักษาสุขภาพในเรื่องของอะไรบ้าง รวมถึงจะต้องเลือกอัญมณีแบบไหนมาใส่เพื่อเสริมดวงชะตาราศีของเรา
และที่สำคัญค่ะก่อนออกจากบ้านการแต่งหน้าค่ะให้เหมาะสมกับราศีของตัวเองก็มีไม้สมกันด้วยค่ะเออ
อืม ค่ะ ใช่ มีด้วยเหมือนกันนะเป็นเรียกว่าเรียกได้ว่าเป็นเกร็ดเคล็ดลับดีๆละกันนะคะ ในการเติมเสน่ห์ให้สวยนะ กับบุคลิกภาพแล้วก็สุขภาพที่ดีของแต่ละราศีนั่นเองค่ะ จาก Slim Up Center ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าพี่เปิ้ล อย่างที่เราทราบๆกันดีอยู่แล้วค่ะว่าธาตุของแต่ละเรือนแต่ละธาตุแต่ละราศีของเราเนี่ยก็จะมีไม่ว่าจะเป็นธาตุดินนะ หรือว่าธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟเนี่ยก็จะแบ่งได้อีกนะคะจำแนกออกไปนะ อย่างคนที่เกิดในราศีมังกรเองนะคะก็จะอยู่ในธาตุดิน แล้วก็ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันก็จะอยู่ในในธาตุดินเหมือนกันอ่ะอันนี้ก็คือเป็นสามราศีที่อยู่ในธาตุดินนั่นเองค่ะ
ธาตุดินด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูในธาตุน้ำกันบ้างค่ะสำหรับธาตุน้ำนะคะ ก็จะมีราศีมีนค่ะ ราศีกรกฎนะ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะเปเปิลนี่อยู่ในธาตุนี้ด้วยหรือเปล่า
ฮะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูถัดไปดีกว่าค่ะ
ไม่ใช่
เป็นธาตุลมนั่นเองสำหรับใครที่อยู่ในธาตุลมนะ ก็คือเป็นคนที่อยู่ในราศีกุมค่ะ ราศีเมถุนแล้วก็ราศีตุล
<laughs> นี่แหละราศีของพี่เองนี่เองนะราศีลม
อ่าเป็นคนธาตุลมนะ
จ้ะ
อ่ะอีกธาตุหนึ่งค่ะธาตุสุดท้ายเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นธาตุที่ฮอนอยู่เลย
ค่ะ
นั่นก็คือธาตุไฟนั่นเองค่ะสำหรับธาตุไฟนี้นะคะ ก็เป็นราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนั่นเอง
เชื่อค่ะว่าหนูอยู่ธาตุไฟเพราะร้อนแรงทุกวันเลย
โอ้โห โอ้ยตายแล้วนะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาจำแนกกันดีกว่าพี่แอปเปิลว่าเอ๊ะแต่ละราศีที่บอกไปเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างรวมถึงราศีนี้คนนี้จะมีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวมาเริ่มกันราศีแรกเลยนั่นก็คือราศีมังกรค่ะสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรนะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคมจนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะเป็นคนธาตุดินนะสัญลักษณ์ของธาตุนี้เป็นรูปแพะทะเลนั่นเองเออแพะทะเลนะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่านะคะลักษณะแล้วก็บุคลิกค่ะที่ดูก้าวร้าวของคนราศีนี้นะคะก็มักจะส่งผลค่ะมาจากลักษณะทางกายภาพของส่วนกระดูกแล้วก็ข้อต่อนะคะที่ไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นค่ะ
<laughs> อ่ะ ค่ะ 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 อืม อืม
ทำให้เมื่อยิ่งแก่ตัวหรือว่าเริ่มเข้าสู่ช่วงครึ่งครึ่งหลังเนี่ยของชีวิตเนี่ยจะเป็นโรคเกี่ยวกับข้อต่อแล้วก็โรคเกี่ยวกับกระดูกด้วยนะคะตรงนี้ทางที่ดีเนี่ยก็ควรจะบริโภคในเรื่องของแคลเซียมนะแล้วก็อย่างเช่นนมงาดำนะคะพี่แอปเปิลผักสีเขียวไปจนถึงกินปลาเล็กปลาน้อยหรือว่าพวกวิตามินดีต่างๆตรงนี้เนี่ยจะช่วยเสริมได้
อืม อืม คือพูดง่ายๆนั่นเองนะคะว่าใครที่เกิดราศีเอ่อราศีมังกรอย่างที่น้องฮอนบอกนะคะว่า
มังกรค่ะ
เน้นในพวกของผักผลไม้แล้วก็เนื้อป่ลาให้มากที่สุดไม่ควรเน้นในเรื่องของโปรตีนนะคะเพราะว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกเมื่อคุณมีอายุเกินประมาณ
ใช อืม ถูกต้อง
สี่สิบ อัพไปแล้วอ่าค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยค่ะ ที่ควรหลีกเลี่ยงในการเลือกรับประทานอาหารนะ งดอาหารรสเค็มจัดเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ไม่ควรทานอาหารนะคะ ที่มีรสจัดๆมาก อย่างเช่นแบบว่าอาจจะชอบกินเปรี้ยวกินเค็มกินเผ็ดโอ้ไม่เหมาะเลยนะสำหรับคนราศีมังกรนะคะแบบนี้อ่ะหรือว่าอาหารที่มีปริมาณไขมันสูงอย่างที่บอกเลย
อืม อ่ะ ไม่เหมาะ ค่ะ อ่ะ
ตรงนี้ให้หลีกเลี่ยงละกันให้เลือกมาเป็นในส่วนของโปรตีนนะน่าจะเหมาะกว่าสำหรับชาวราศีมังกร
ใช่ เออได้ ใช่ค่ะโปรตีนก็คือทานได้แต่ว่าทานในปริมาณที่น้อยลงเพราะว่าพวกนี้ค่ะมันจะไปสะสมตามกระดูกตามข้ออ่านะก็ฝากด้วยค่ะสำหรับราศีมังกรอืม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ่าแต่ว่ามีลักษณะนิสัยมาฝากกันนิดนึงละกันก็บอกว่าคนที่เกิดในราศีมังกรนะคะก็เป็นคนเข้มแข็งแล้วก็มีวินัยค่ะในการทำงานมากมีความจริงจังทะเยอทะยานนะคะในชีวิตดื้อเงียบให้ความเคารพแล้วก็มีมารยาทนะคะกับคนรอบข้างด้วยค่ะเขาบอกเป็นพิเศษเลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยที่เกิดราศีมังกรนะคะก็จะเน้นในเรื่องของความสวยที่แบบว่าแปรผันตามอายุค่ะยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งดูสวยนะราศีมังกรเนี่ยอื
อ่าว่ามาสิ เออจะบอกว่าสวยมีเสน่ห์ตอนอายุมากขึ้น
ม ใช่ยิ่งยิ่งโตยิ่งสวยน่ะนะ
<laughs> ประมาณแบบนี้เออ
เออหนุ่มๆอาจจะแบบว่าเริ่มหันมาเลือกสาวๆชาวราศีมังกรเพราะว่าเอ๊ยยิ่งเขาไปยิ่งสวยขึ้นนะเออ
สาวสาวราศีมังกร อ่ะ เออนะอันนี้น่าสนใจนะคะอ่ะใครที่เป็นราศีมังกรเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะฟังไว้นะคะยิ่งมีอายุยิ่งสวยนะคะทำตัวเองให้สวยเข้าไว้ค่ะเออ
อ่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าในส่วนของผู้ชายที่เกิดราศีมังกรเองค่ะเขาบอกว่าชอบเป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงด้วยก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
ค่ะ เออแต่บางทีบางครั้งเนี่ยจริงจังมากเกินไปก็ไม่ไหวนะก็ต้องมีแบบผ่อนกันบ้าง
เออมีความมั่นใจในตัวเอง มันก็เออ อาจจะขัดขัด กับคนอื่นเขาเนาะอ่ะ
อ่ะต่อไปราศีต่อค่ะ
อ่าราศีถัดไปค่ะนั่นก็คือราศีกุมนั่นเองมีญาติหรือว่าเพื่อนสนิทอะไรเกิดในราศีนี้ไหมเอ่ย
คุณพี่เองค่ะคุณน้องค่ะ
คุณพี่เลยนะคะโอ้
<laughs> คุณพี่เนี่ยแหละค่ะเกิดราศีกุมค่ะจะตั้งใจฟังอย่างเต็มที่เลยค่ะคุณผู้ชมอ่ะ
โหไม่ต้องใครเลย <laughs> อืม สำหรับราศีกุมค่ะก็จะอยู่ในช่วงนะคะระหว่างวันที่
ค่ะ
สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึง สิบสาม มีนาคมนั่นเองค่ะตรงนี้เนี่ยก็เป็นธาตุลมอย่างที่บอกเลยนะแล้วก็สัญลักษณ์ประจำราศีค่ะเป็นรูปของกระแสน้ำแล้วก็กระแสลมนั่นเองเขาบอกว่าคนที่เกิดในราศีของกุมนะคะตรงนี้เนี่ยมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบประสาทค่ะพี่แอปเปิลนอกจากนั้นเนี่ยคนราศีนี้นะคะยังเสี่ยงค่ะที่จะป่วยเป็นโรคของข้อเท้าบวมด้วยเส้นเลือดขอดข้อเท้าเคล็ดนะคะไปจนถึงข้อต่ออักเสบค่ะควรหมั่นที่จะนวดขาหรือว่านวดบริเวณของเท้าด้วยน้ำมันเนี่ยอย่างตลอดเวลาทำอย่างต่อเนื่องบ่อยๆหน่อยนะหรือว่าใช้น้ำมันนะคะแล้วก็วิตามินอีเนี่ยหรือว่าน้ำมันหอมระเหยค่ะมะนาวผสมกับลาเวนเดอร์เพื่อบริหารในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดนั่นเอง
อื ม อืม อืม คือพูดง่ายๆค่ะเป็นธาตุลมเพราะฉะนั้นต้องเน้นเรื่องของการไหลของเลือดโลหิตของเราในร่างกายเพราะฉะนั้นทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนให้ได้ดีที่สุดนะอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ นอกจากนี้ค่ะชาวราศีกุมเองนะคะเขาบอกว่าควรจะต้องมีการแต่งตัวแบบสบายๆค่ะลักษณะของเสื้อผ้านะคะหากว่าเลือกเครื่องประดับเนี่ยก็ควรจะเลือกด้วยลูกปัดแหม
ค่ะ อื
คล้ายๆอยู่นะวันนี้นะ
อ่านะได้อยู่
ได้อยู่นะเออเรื่องของเครื่องประดับก็จะเน้นในเรื่องของลูกปัดนะคะก็จะทำให้ยิ่งดูดีขึ้นสีค่ะคุณพี่ที่ถูกโฉลกนะคะนั่นก็คือสีฟ้านั่นเองไปหาซื้อมาใส่ซะเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอ้ ย จะบอกว่าเป็นคนที่ไม่ชอบใส่สีฟ้าเอามากๆเลยเพราะใส่แล้วดำค่ะ
นะ <laughs> อืมก็ต้องแบบอาจจะหาเป็นสีฟ้าอ่อนๆลงไปหน่อยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> งา อ่ะอ่ะ
ส่วนในเรื่องของเครื่องประดับอ่าที่ควรสวมใส่เพิ่มเติมนอกจากที่บอกไปตอนแรกที่เป็นลูกปัดนะก็อาจจะเป็นพวกเพชรพวกพลอยนะตรงนี้นะก็หามาเสริมเพิ่มเติมได้ค่ะหรือว่าอาจจะเป็นพวกสร้อยที่ทำจากคริสตัลนะแล้วก็ช่วยเสริมให้ยิ่งดูดีขึ้นด้วย
ค่ะ อืม อุ้ยตายแล้วดูดีและดีมีระดับด้วย
ใช่ค่ะเขาบอกว่าสิ่งสำคัญเลยละกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับคนราศีกุมนั่นเองค่ะควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงนั่นเองค่ะหรือว่าเครื่องดื่มมึนเมาให้ระวังโรคของข้อเท้าบวมแล้วก็ข้อต่ออักเสบอย่างที่บอกอืมื
<laughs> ค่ะ อืม อ มนะได้ความรู้
นะหรือ ใช่นอกจากนี้ค่ะอยากจะเสริมดวงด้วยอัญมณีหรือเปล่านี่เสริมราศีเลยนะเขาบอกว่าอัญมณีค่ะที่เหมาะกับชาวราศีกุมนะคะนั่นก็คืออามิทิสหรือว่าพลอยสีม่วงนั่นเอง
แน่นอนจ้ะอ่ะ อืม
คนก็ไม่เคยเห็นนะพลอยสีม่วงต้องไปหาเขาบอกว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราพกไว้มันก็เอออาจจะช่วยเสริมเสริมดวงชะตาราศีเรานะให้ยิ่งแบบว่าเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยอาจจะแบบว่าร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา
นะไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ต้องไปหา ค่ะ ช่วยในเรื่องของ อ่ะ ค่ะ เออตายแล้วต้องไปหา ต้องไปหาซะแล้วนะพลอยอันนี้เดี๋ยวขอหลังรายการขอจดสักนิดนึงอ่ะ
<laughs> เออ อ่ะนิสัยลักษณะโดยรวมเลยละกันของชาวราศีกุมยังไม่หมดเท่านั้นค่ะเขาบอกว่าเป็นคนที่รักอิสระทันสมัยนะแล้วก็ชอบทำอะไรแปลกใหม่ค่ะไม่ชอบการผูกมัดหรือว่ายึดติดกับอะไรที่ซ้ำๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายแต่ว่าจะมีอารมณ์ที่แปรปรวนตรงไหม
ค่ะ ค่ะ แปรปรวนใช่ตรงหมดทุกอย่างค่ะเพราะว่าถ้าลมมันก็คือลมไงมันพัดไปแล้วมันก็พัดไปมันไม่มันไม่ไหลกลับมา
โอ้โห ค่ะ มันก็แบบว่าถ้าใครดีมาก็ดีด้วยอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะคืออารมณ์เนี่ยจะเปลี่ยนไปตามเขาเรียกว่าฤดูของลมอ่าถ้าอารมณ์วันนี้ลมลมดีเย็นสบายก็อารมณ์ดีถ้าวันไหนอารมณ์ร้อนก็แสดงว่าลมก็หงุดหงิดไง
เออ ค่ะ เนี่ยขอฝากไว้นิดนึงค่ะพี่แอปเปิลเขาบอกว่าอย่างผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มเก่งร่าเริงนะคะแล้วก็สาวๆกลุ่มเนี่ยก็จะมีหน้าอกค่ะที่สวยกับราศีอื่นๆเลย
เออ อืม จริงหรือเปล่า
สาวๆแล้วจะชอบชอบนะ
เดี๋ยวต้องกลับไปตรวจดูแล้วค่ะ
<laughs> อ่ะจริงๆอันนี้เขาเน้นย้ำมาเลยส่วนหนุ่มๆค่ะที่อยู่ในราศีกุมนะเขาบอกว่าจะเป็นคนที่หน้าตาสะอาดสะอ้านค่ะแล้วก็เป็นคนโกหกไม่เก่งชอบแสดงออกทางด้านสีหน้าเออแสดงอารมณ์ออกทางสีหน้า
<laughs> ว่าชอบชอบ จริงป่ะเออ คือรู้สึก คือคนราศีราศีกุมเนี่ยจริงๆแล้วโดยรวมเคยได้ยินมาค่ะน้องฮอนค่ะจะเป็นคนที่แบบว่าเก็บอารมณ์ไม่อยู่จริงๆนี่คือเรื่องจริงเลยคือรู้สึกอย่างไรก็จะแสดงมาทางสีหน้าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายรวมไปถึงอารมณ์เนี่ยจะแปรปรวนตลอดเวลาแล้วก็จะชอบงานพวกด้านศิลปะท่องเที่ยวอะไรพวกเนี้ยพี่จะชอบมากนะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะนี่ก็มาเอาใจสองราศีกันก่อนละกันนะคะสำหรับราศีมังกรแล้วก็ราศีกุมค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรายังมีมาให้ติดตามอยู่กับราศีอื่นๆใครยังไม่ถึงนะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะต้องรอดูเราทั้งสองคนนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะไปพักชมสิ่งน่าสนใจก่อนสักครู่ค่ะ
อืม ค่ะ อีก ค่ะ
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง ไอ เอ็น ที วี และ ที วี ดี
กลับเข้าสู่รายการสายด่วนสุขภาพค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างที่เบรกที่แล้วนะคะ น้องฮอนนะคะได้พูดถึง สอง ราศีนั่นคือราศีมังกรกับราศีกุมไปแล้วนะคะยังเหลืออีกตั้ง
ใช่แล้ว
สิบ ราศีนะคะ ที่คุณผู้ชมควรจะรู้ว่าเราอยู่ในราศีไหนและเหมาะกับการดูแลรักษาสุขภาพยังไงบ้าง
ค่ะ
เอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมาช่วยนะคะเติมเต็มในเรื่องของเสน่ห์บุคลิกภาพที่ดีแล้วก็สุขภาพที่ดีด้วยค่ะ
อ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยว่าแต่ละราศีเนี่ยก็จะมีจุดอ่อนหรือว่าความบกพร่องในร่างกายเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละธาตุด้วยนะอืม
ใช่แล้วค่ะเพื่อไม่การเสียเวลาค่ะน้องฮอนค่ะ
ค่ะ
เรามาดูราศีต่อไปกันดีกว่าค่ะนั่นก็คือราศีมีนค่ะ
ค่ะ
ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือเกิดตั้งแต่วันที่
อืม
สิบสี่ มีนาคมถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ เขาบอกชาวราศีมีนเนี่ยเป็นธาตุน้ำค่ะน้องฮอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สัญลักษณ์ประจำตัวคือปลาสองตัว
อื
อืมเขาบอกว่าชาวราศีมีนเนี่ยมักจะมีในเรื่องของระบบต่อมน้ำเหลืองทำหน้าที่หลักในการควบคุมดูแลนะคะ
ม ค่ะ
ร่างกายทำให้มีโอกาสเป็นโรคเกี่ยวกับระบบต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ
ทางแก้ก็คือการดื่มน้ำสมุนไพรชาและเครื่องดื่มบำรุงร่างกาย
อืม
เขาบอกว่าอย่าโหมงานหนักด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ
อืม
เป็นคนชอบคิดมาก คิดนู่นคิดนี่
เออใช่
คิดหยุ่มคิดหยิม ตรงนี้ให้ให้หยุดคิดบ้างพยายามทำให้สมองตัวเองเนี่ยปลอดโปร่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
ชาวราศีมีนเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยหอบง่ายกว่าราศีอื่นอืม
อืม อืม จริงค่ะพี่แอปเปิลเพราะว่าคุณพ่อเกิดราศีมีนคุณพ่อจะเป็นคนที่แบบว่าชอบคิดมากเป็นคนคิดเยอะคิดนู่นคิดนี่เออเป็นคนคล้ายๆจะเป็นวิตกกังวลเยอะเกินไปใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อืม คิดหยุ่มคิดหยิมอ่ะ กังวลประมาณแบบนั้นใช่ค่ะและที่สำคัญค่ะอีกหนึ่งอย่างนั้นก็คือในเรื่องของภาวะเลือดจางและขาดธาตุเหล็ก
อืม
อันนี้ก็สำคัญมากสำหรับคนราศีมีนต้องหามาเพิ่มนะเออ
ค่ะ ค่ะ อย่างธาตุเหล็กนะก็หาได้จากตับไงเอออันนี้มีธาตุเหล็กเต็มๆเลยนะคะ
ใช่ อืมใช่ค่ะก็หามาทานกันนะคะบอกว่าเสื้อผ้าค่ะสำหรับชาวราศีมีนคุณผู้ชมค่ะที่ควรสวมใส่ค่ะน้องฮอนเขาบอกว่าต้องตัดเย็บและออกแบบด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
หรือนำมาดัดแปลงด้วยไอเดียส่วนตัวถึงจะถูกใจ
อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้ตัวคูณส่วนสีที่ถูกโฉลกค่ะน้องฮอน
ค่ะ
สีเขียวน้ำทะเล สีม่วงอ่อนๆและสีแดงค่ะ
อืม
ส่วนเครื่องประดับแนะนำเลยค่ะว่าควรใส่เป็นสร้อยคอพร้อมจี้นะคะให้ใส่ได้ทุกลายทุกทรงเลยอืม
อืม ค่ะ อืมอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบประดิษฐ์ประดอยนะอย่างที่บอกว่าชอบเลือกเองให้มาเย็บเองสอยเองอะไรอย่างนี้อาจจะถูกใจมากกว่า
ใช่ ใช่ค่ะและก็นี่เขาบอกว่า
อืม
ที่สำคัญค่ะหญิงนะคะ ผู้หญิงนะที่เกิดในราศีมีนเขาบอกว่าจะมีความเป็นมิตรกับผู้อื่น
ค่ะ
เป็นคนร่าเริงแจ่มใสใจกว้างแต่
ค่ะ อืม
คิดมาก
เห็นไหม
เออ
สุดท้ายแล้วก็ยังคงเป็นคนคิดมากนะปามี่นั่นเองนะ
<laughs> คิดมาก นะนั่นเองใช่นะส่วนผู้ชายบ้างจ้ะเขาบอกว่าเป็นคนละเอียดอ่อน
สาวกปามี่นะ ค่ะ
ช่างสังเกตช่างคิดช่างจดช่างจำแต่ไม่ค่อยพูดออกมา
ค่ะ อ
เป็นคนืเก็บอาการตรงกันข้ามกับผู้หญิงนะเออผู้หญิงนี่จะคิดมากอันนี้คือเก็บไงเก็บทุกอย่างเอาไว้เก็บแล้วก็ไปคิดอีกทีนึงอะไรประมาณแบบนี้
ม ค่ะ เออเก็บเอาไว้อืม โอ้ คุณพ่อเป็นแบบนี้เลย
นะ
เป๊ะเลยอืม
ใช่ค่ะในเรื่องของสุขภาพและอาหารบอกว่าถือได้ว่าเป็นนักชิมตัวยงค่ะชอบชิมมากเพราะว่านึกถึงปลาในเวลาปลาว่ายในน้ำใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา
มีอาหารมันก็จะตอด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 อ่า
ต่อต่อต่อ <laughs> ปลาปลาที่ปากนี่จะขยุกขยิกอยู่ตลอดเวลาเลยนะเวลาเออ
ใช่ ถูกต้องปากแบบ อะไรอย่างนี้นะเขาบอกว่าอาหารที่เหมาะนั่นก็คือค่ะข้าวซ้อมมือและผลไม้แบบไม่ต้องปอกเปลือกอ่ะ
<laughs> อืม โอ้น่าจะ
ผลไม้แบบไม่ต้องปอกเปลือกเช่นอะไรฝรั่ง
ไม่ใช่แบบว่าไปกินทุเรียนได้ไหม <laughs> สับปะรดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะคุณน้องค่ะเลือกนะคะอย่าบอกว่าฟังให้จบรายการนะว่าผลไม้ที่ต้องไม่ปอกเปลือกนะคะเช่นฝรั่งอะไรอย่างนี้
<laughs> ไปกินเลย ค่ะ กินเงาะไปเลยทั้งลูก
ชมพู่อะไรอย่างนี้
อ่าไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ได้นะ
อย่างฮอนนี่เป็นสิ่งที่ผิดนะ <laughs> ไม่ได้เลยต้องแบบพี่แอปเปิลนะเป็นฝรั่งไปเนาะหรือว่าเป็นแอปเปิลนะ
ใช่ค่ะ อืม
มีให้เลือกเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะก็หาทานกันแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะต่อไปค่ะน้องฮอนค่ะราศีเมษกันบ้างค่ะ
อืม ค่ะ อืม ราศีเมษ
สำหรับผู้ที่เกิดนะคะในราศีเมษตั้งแต่สิบสามเมษายนจนถึงสิบสามพฤษภาคม
ค่ะ ช่วงแบบว่าโอ้โหอากาศร้อนเลยนะตรงนี้นะเข้าแบบว่าสงกรานต์กันเลยทีเดียว
ใช่แล้ว นะ สงกรานต์ <laughs> มาดูกันค่ะเขาบอกว่าแน่นอนค่ะอย่างที่น้องฮอนบอกว่าอากาศร้อนนะคะบ้านเราก็ต้องเป็นธาตุไฟเลยทีเดียวนะสัญลักษณ์ก็คือแกะตัวผู้อืมเขาบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยจะมีปัญหาปัญหามากที่สุดเลยค่ะน้องฮอนค่ะบริเวณศีรษะนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหัวบ่อยๆหรือว่าโรคไมเกรนยิ่งพื้นฐานของชาวราศีเมษเป็นคนเครียดง่าย
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอ้โหธาตุเดียวกันเลย อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คิดมากบวกกับไม่ชอบกินอาหารตรงเวลาจึงทำให้อาการปวดหัวกำเริบอยู่บ่อยๆนำซ้ำค่ะยังชอบเป็นหวัดและไซนัสด้วยอืม
อืม ค่ะ เออก็ต้องคอยสังเกตดูเนอะว่าใครที่แบบว่าอาจจะเกิดในราศีเมษนี่มีอาการแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องหาวิธีการรักษากันไป
ใช่ เขาบอกว่าแนะมาเลยค่ะสำหรับน้ำที่ควรดื่มนะเขาบอกว่าต้องเป็นน้ำหัวบีชแครอท
ค่ะ อืม
ชาสมุนไพรคาโมไมล์เขาบอกคนในราศีนี้นะที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือควรสวมเสื้อผ้าแน่น
ค่ะ อืม
รูปเอ่อขอโทษค่ะเน้นรูปร่างให้ได้สวดทรง
ค่ะ
นะแล้วก็เฉพาะในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการรับประทานอาหารก็เช่นกันก็ควรรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายและก็ควรออกกำลังกายสม่ำเสมอเพราะว่าธาตุไฟอย่างที่บอกไง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะร้อนอยู่แล้วอย่าพยายาม่ทานอะไรที่มันเยอะนะคะเพราะมันจะทำให้เราแน่นเราจะอึดอัดและที่สำคัญนะผลไม้บางอย่างนะเลือกนิดนึงนะสำหรับธาตุไฟยิ่งเป็นไฟยิ่งทานทุเรียนยิ่งทานลำไย
ใช อืม ค่ะ
<laughs> เออยิ่งไปเพิ่มนะโอ้โห
ยิ่งนะ จะเออความโมโหหงุดหงิดอะไรต่างๆนานาจะแบบว่ามารุมเร้ากันเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่เกิดราศีนี้ก็เออเอาไป
ใช่ใช่ค่ะน้องฮอน ใช่ค่ะ
ดูนิดนึงเนาะไม่ใช่แบบว่าว่ากิน
อ่ะแน่นนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวไม่ไหนน้องฮอนจะบอกว่าเดี๋ยวพี่แอปเปิลมาบอกว่าห้ามกินทุเรียนแล้วบอกว่านี่เลยค่ะอาหารที่เหมาะสำหรับชาวราศีเมษเขาเน้นเลยนะต้องให้ครบทั้งห้าหมู่แต่ว่าเน้นโดยเฉพาะมะเขือเทศคุณผู้ชมค่ะหัวหอมค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มะกอกนะคะแล้วก็ผักใบเขียวค่ะนะผลไม้ก็ต้องเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำไม่สูงนะคะย้ำ
อืม ค่ะ มีประโยชน์เท่านั้นเลยอ่ะ ค่ะ <laughs> ไม่สูงนะคะไม่ใช่พวกทุเรียนอะไรอย่างงี้ก็หลีกนิดนึง
<laughs> อ่า ใช่แต่เขาบอกว่าเน้นเลยนะคะว่าผลไม้ที่เหมาะที่สุดนั่นก็คือกล้วยทุกชนิด
ค่ะ โอ
เอ้
ยจริงๆแล้วกล้วยก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะหลายชนิดอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นกล้วยเออกล้วยไข่ก็หอม
อ ใช่ กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยเล็บมือนางเอาเลือกได้เลยจะทานกล้วยชนิดไหน
โอ้ ถ้าเกิดใครไม่ชอบทานกล้วยแบบว่าเป็นผลดิบๆแบบนั้นก็อาจจะเอามาทำอย่างอื่นได้นะพี่แอปเปิลปัจจุบันนี้ก็โหมีหลากหลายรูปแบบเลย
อืม ใช่ อืม
มีกล้วยเชื่อมใช่ไหมกล้วยปิ้งนะ
ถูกต้องกล้วยปิ้งอ่ากล้วยตาก
เออกล้วยบวชชีอะไรโอ้
เยอะแยะมากมายเออ
เยอะแยะเออเอาเป็นว่าสรรหาทานกันเถอะเนาะมีเยอะแยะเลยรับรองเลยว่ามีประโยชน์แน่นอนเลยสำหรับชาวราศีของราศีเมษนั่นเองอ่ะมาดูราศีต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะนั่นก็คือราศีพฤษภนั่นเองค่ะสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภนะคะก็จะอยู่ที่วันที่ระหว่าง
นะ เมษ อ่าค่ะต่อไปน้องฮอน
สิบสี่ พฤษภาคมค่ะจนถึง สิบสาม มิถุนายนนั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยจะตกอยู่ที่ธาตุดินค่ะสัญลักษณ์ก็คือเป็นรูปวัวนะเออเคยเห็นกันหรือเปล่า
อืม เห็นสิอ่า
อืมอ่ะเขาบอกว่าชาวราศีพฤษภค่ะก็มีแนวโน้มนะที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพคอนั่นเองค่ะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยที่มีอาการเครียดจัดๆนะคะหรือว่าอยู่ในที่ที่อากาศเย็นๆจะปวดคอได้ง่ายค่ะนอกจากปัญหานะคะเรื่องของการปวดคอแล้วก็คอติดเชื้อแล้วนะคะยังมีปัญหาในเรื่องเรื่องของต่อมไทรอยด์ด้วยนะคะที่ทำงานไม่ปกติแล้วก็ระบบในการเผาผลาญเนี่ยการการรับประทานอาหารการทำงานเนี่ยไม่ค่อยดีด้วยนะคะวิธีการแค่แก้ค่ะก็คือใช้มือค่ะนวดเบาๆนะคะใต้บริเวณติ่งหูนั่นเองค่ะตรงนี้นะเออต่อมไทรอยด์จะทำงานไม่ปกติตรงนี้ก็จะทำให้เป็นสาเหตุของคนที่เกิดในราศีนี้โดยมากนั่นเองจะพบมากอืม
<laughs> อืม ค่ะนะก็ต้องระวังแล้วกันในเรื่องของต่อมไทรอยด์ในที่เรารู้กันดีนะต่อมนี้มันควบคุมทุกอย่างของร่างกายนะอย่างอย่างที่ดาราเราเป็นอย่างทาทายังนี้ก็เป็นนะ
ค่ะ ใช่เกี่ยวกับเรื่องคอเรื่องอะไรอย่างนี้ ใช่ อืม โอ้ตัวบวมเลยเนาะ
เออใช่นะก็ต้องระวังกันนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่ามันเกี่ยวในเรื่องของระบบน้ำเหลืองไงอืม
อืม ใช่ค่ะใช่น้ำเหลืองไม่ดีต่างๆก็จะก่อให้เกิดผลต่อร่างกายนะเอฟเฟกต์ต่างๆเลย
จ้ะ อ่าค่ะ
อ่ะนอกจากนี้ค่ะในเรื่องของการแต่งกายค่ะเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนนะคะที่ชอบใส่เสื้อผ้าแบบมิดชิดค่ะประเภทเสื้อยืดแล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่สบายๆค่ะเป็นธรรมชาติจะเหมาะกับคุณเป็นที่สุดเลยเครื่องประดับที่ควรจะเลือกสวมใส่นะคะนั่นก็ควรจะเป็นสร้อยคอค่ะแล้วก็จี้มรกตนั่นเองจะนำความโชคดีมาให้คุณค่ะส่วนสีของเสื้อผ้านะคะที่ถูกโฉลกค่ะควรจะเลือกใช้สีน้ำเงินค่ะตรงนี้เนี่ยจะช่วยเสริมนะคะความโดดเด่นแล้วก็อำนาจบารมีนั่นเองเคยทราบกันมาอยู่อย่างดีแล้วแหละว่าสีน้ำเงินเนี่ยโอ้จะช่วยส่งเสริมเลยเรื่องของบารมีต่างๆอำนาจนะหลายๆคนก็ชอบใส่กันเลยทีเดียวอ่ะมาดูเคล็ดลับสำคัญที่เอามาฝากกับชาวราศีพฤษภกันหน่อยดีกว่าค่ะเขาบอกว่าชาวราศีพฤษภนะคะควรจะต้องเลือกรับประทานหรือว่าเลือกกินค่ะอาหารที่มีปริมาณไขมันเนี่ยน้ำตาลแล้วก็ไอโอดีนนะคะในสัดส่วนที่พอดีแล้วก็พอเหมาะนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อำนาจ ค่ะ อืม
แล้วก็สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยส่วนมากเลยมีแนวโน้มค่ะที่จะเป็นคนอ้วนง่ายนะคะ เพราะว่าระบบการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยทำงานไม่ค่อยดีหรือว่าเรียกว่าเมตาบอลิซึมในร่างกายเนี่ยมีน้อยนั่นเอง
อืม อย่างที่บอกไปไงต่อมไงต่อมต่อมไทรอยด์มันควบคุมการทำงานต่างอย่างเขาถึงไม่ให้ทานเค็มหรือว่าทานหวานมากจนเกินไปถ้าทานเค็มมากเกินไปทำงานหนักหวานมากเกินไปก็ทำงานหนักน้องฮอนอืม
ค่ะ ใช่ ควบคุมอืม ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราศีต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะใครๆที่เกิดราศีนี้คอยฟังให้ดีค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
อยู่ในระหว่างนะคะวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ไปจนถึง สิบสี่ กรกฎาคมเลย อยู่ในธาตุลมนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็เป็นรูปของคนคู่นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าคนที่เกิดในราศีนี้นะคะ หรือว่าราศีเมถุนเนี่ยมีจุดอ่อนค่ะอยู่ที่หลังและไหล่
ทำไมอะคะ
อันนี้นะ ต้องดูต่อนะ
แสดงว่าหลังต้องเนียนสวยไหล่ต้องผายอย่างนี้หรือเปล่า
เออเขาบอกว่าในเรื่องของหลังและไหล่นะคะทำให้มักเกิดอาการตึงเส้นเอ็น
<laughs> ค่ะ อ๋อ
อืม
อ่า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 
นะบริเวณข้อมือบ่อยๆค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าต้องทำนั่งทำงานนะคะ หรือว่าอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์แบบเป็นระยะนานๆหรือว่าพวกสาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศต่างๆเนี่ยก็จะทำให้นอนไม่ค่อยหลับค่ะ
อืม นานๆอ่ะ
ถือเป็นโรคที่รุนแรงมากๆเลยสำหรับชาวราศีเมถุนนี้ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่หลับๆตื่นๆนะ แต่จะถึงขั้นตาค้างเลยค่ะพี่แอปเปิ้ล
โอ้น่ากลัว
สมองนี่คือเรียกได้ว่าทำงานอยู่อย่างตลอดเวลาเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงฉันคิดจะทำงานอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ ถูกต้องจนร่างกายเนี่ยทรุดโทรมอ่อนเพลียนะคะ
ค่ะ
วิธีแก้เลยค่ะ คือให้ลดละเลิกนะคะ เครื่องดื่มกระตุ้นร่างกายค่ะ อย่างเช่นพวกเอ่อ
กาแฟ
ใช่กาแฟเนี่ย
อ่ะ
ควรจะงดเลยราศีเมถุน
บางคนกาแฟไม่พอนะรอนี่เลยค่ะเครื่องดื่มเขาเรียกว่าชูกำลังนะมีหลายยี่ห้อมาก
อืม ค่ะ บุบุหรี่ด้วยนะพี่แอปเปิลตรงนี้นะก็ควรจะหลีกเลี่ยงด้วยค่ะ
<laughs> ใช่อืม ค่ะ
เขาบอกว่าชาวราศีนี้นะก็จะมีลักษณะค่ะ สดใสร่าเริงค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มักแต่งกายตามสมัยนิยมนั่นเองค่ะ แล้วก็ไม่ชอบความซ้ำซากนะคะ แล้วก็จำเจนะคะ แล้วก็ล้าสมัยด้วย คุณจึงเหมาะกับชุดแนวเรียบๆค่ะ แต่ว่าสามารถนะคะที่จะนำมาตกแต่งหรือว่าดัดแปลงนะคะ ให้เหมาะกับร่างกายของคุณได้ให้เข้ากับยุคแล้วก็เข้ากับสมัยนั่นเองค่ะ แล้วก็เครื่องประดับนะคะที่สวมใส่นั้นควรจะเลือกแบบเรียบๆแล้วก็น้อยชิ้นที่สุดค่ะ ส่วนสีที่เหมาะกับคุณนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองสด จะเป็นสีที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของดวงชะตานั่นเอง
อืมนะใครที่อยู่ราศีเมถุนนะให้ไปหาสีเหลืองมาใส่นะจ๊ะเออ
ตรงมากเลยนะ เออ มีคนรู้จักนะเกิดราศีเมถุนเนี่ยเขาบอกว่าตรงมากๆไปอ่านให้เขาฟังแบบว่าเป็นคนนอนไม่หลับ
ค่ะ ค่ะ เออ
ยิ่งกินกาแฟโอ้ยิ่งตาค้างเลยคิดมากตาค้างทั้งคืน
ยิ่งคิดมาก นะทุกวันนี้เห็นอยู่ตาค้างเลยเนี่ย
<laughs> ใช่ไหมอ่ะแสดงว่าพี่แอปเปิลก็รู้จักนะ
<laughs> อ่ะ อ่านะ
<laughs> อ่ะแล้วสำหรับคนที่เกิดในราศีนี้นะคะเขาบอกว่ามีลักษณะนิสัยพิเศษอย่างหนึ่งคือเปรียบเสมือนมีสองคนในร่างเดียวค่ะ
ถูกพูดง่ายๆเลยคือไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะปี๊ดขึ้นมาหรือจะลงยังไงอะไรประมาณแบบนี้
อืม <laughs> อ่า ใช่ ถูกต้องเลยเป็นคนฉลาดไหวพริบดีค่ะแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยปรับตัวเก่งไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกค่ะพี่แอปเปิล
ค่ะ จริงเหรอ
ทำให้แบบว่า คนที่อยู่ข้างๆเนี่ยคาดเดาตัวตนของคนคนเนี้ยที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยได้ยากเออไม่เข้าไม่ถึงอ่ะ
เออ เออเราเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่เขาวางแผนอะไรอยู่
ใช่ เออ รักหรือเปล่าก็ไม่บอกนะหรือว่าอะไรยังไงนะ
เอ อคาคาซาซาคาราคาซังอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะสำหรับผู้ชายละกันที่เกิดในราศีเมถุนนะคะก็จะเป็นคนเฉลียวฉลาดค่ะทันคนแต่ว่าไม่ค่อยกล้าตัดสินใจค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์เนี่ยก็จะไม่ค่อยคงที่แล้วก็มักจะต้องหาคู่คิดนะที่เป็นคนที่แบบว่า
ค่ะ อืม ช่างคิด
ช่างคิดเออมาช่วยแบบว่าตัดสินใจให้หน่อยสิ
อืม วางแผนนี้ให้นิดนึงอาจจะต้องทำนี้ก่อนนะอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ อืมอ่ะก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของผู้ชายที่เกิดในราศีเมถุนสำหรับคุณผู้หญิงค่ะที่เกิดในราศีเมถุนนะคะตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นคนที่รักสวยรักงามเหมือนกันชอบดูแลตัวเองให้ทันสมัยอยู่อย่างตลอดเวลาเลย
ค่ะ อืม อืมนะ
อืมนะอัญมณีบ้างดีกว่าค่ะพี่แอปเปิลนะอัญมณีค่ะที่เหมาะแล้วก็จะเสริมดวงชะตาราศีนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีเมถุนค่ะก็จะเป็นพวกไข่มุกนะคะหรือว่าพวกเออเออในเรื่องของไข่มุกนี่แหละก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของสมาธิได้มากขึ้นอืม
ค่ะ อืม อืมอ่ะลองดูแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะไม่มากก็น้อยอาจจะช่วยได้ก็ได้เนาะลองทำดูอ่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะตรงนี้ก็เป็นเคล็ดลับละกันอีกนิดนึงฝากไว้หน่อยละกันนะคะเขาบอกว่าสำหรับคนที่เกิดราศีเมถุนค่ะควรจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารค่ะที่มีปริมาณไขมันที่สูงนั่นเองแล้วก็พวกกาแฟแอลกอฮอล์อย่างที่บอกไปเลย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะยิ่งทานทำให้ตาค้างยิ่งคิดมากยิ่งโอ้โหหมกมุ่นเลยทีเดียวนะพยายามผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนอ่า
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้เราก็พูดคุยไปถึงสี่ราศีเลยเอ๊ะหกราศีอู้ตายแล้วลืม
ค่ะ หกราศีหกราศีค่ะวันนี้หกราศีพรุ่งนี้ยังมีอีกหกราศีนะคะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะอืม
<laughs> หกราศี ค่ะ อืมรับรองเลยว่าใครที่กำลังรออยู่นะ เดี๋ยวเราจะต้องเอามาฝากกันแน่นอนเลยในเรื่องของการเติมเสน่ห์แล้วก็บุคลิกภาพแล้วก็สุขภาพที่ดีสำหรับแต่ละ
ให้เหมาะกับราศีของแต่ละคนด้วยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้รายการสายด่วนสุขภาพหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้นะคะกลับมาเจอเจอกับ
ใช่แล้ว ค่ะ
Apple แล้วก็น้องฮอนได้ใหม่นะคะในรายการสายด่วนสุขภาพเนาะนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ